สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ผมทำตุ้งธนศึกครับ นะครับ วันนี้ก็มาต่อ EP ที่แล้วนะครับ ว่า พระสมเด็จวัดระฆังครับยอดนิยมนะดูแบบไหน ต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างมีความเข้าใจนะครับ หลักๆแล้ว ไม่หนีกันที่เนื้อพระหรอกนะครับ เนื้อพระเท่านั้นนะครับที่สำคัญนะวันนี้ผมจะมาให้ดูจุดจุดหนึ่ง หลายจุดนะครับ ตรงนี้เป็นองค์เดิมเมื่อวานนี้นะครับ ที่ทำให้ดูนะครับ ถ้าเรามีต้นแบบเราก็ดูครับหลักๆ แล้วก็สี่เหลี่ยมซิกแซกใช่ไหมครับ ซอกแขนต่างๆเนาะอันนี้ซอกลึก นี่พิมพ์จบครับเห็นไหมครับดูเนื้อนี่ครับ นะครับ ลึกเห็นไหมครับลึก นะครับ แต่ถ้าเราจะไม่ให้พลาดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องเผื่อนะครับ สมมติว่าองค์นี้เป็นองค์หลักใช่ไหมครับนะ พี่ดูพิมพ์เนี่ยจะโยกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะมีองค์หลักองค์พิมพ์เป็นต้นแบบนะครับ เนื้อต่างๆนะเราก็ดูเนื้อไว้นะครับ ที่เราก็มาเจอพระแบบนี้นะ นี่ครับซุ้มอาจจะเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็อาจเป็นไปได้ในส่วนหนึ่งถ้าไม่มีใครเข้าใจในส่วนนั้นนะครับ หลักถ้าเจอแบบนี้นะครับหลังแบบนี้ก็หลังในตำนานอยู่แล้วนะครับ ก็ดูเนื้อครับ นะครับ ดูเนื้อก่อนนะในการวิเคราะห์พิจารณาไว้ก่อนนะครับ เนื้อโอเคมวลสารใช้ได้เนาะ โอเคมันก็ผ่านไปส่วนหนึ่งนะครับ ดูลักษณะดูแขนครับอันนี้กลางออกมานิดนึง นะครับ อาจจะผิดลักษณะนิดหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับการดูพระสมเด็จที่ยอดนิยม ไม่มีองค์ไหนที่เสมอกันและเท่ากันนะครับ ทุกอย่างนะครับตรงนี้มันเกตทะลุซุ้ม นะบางคนก็เรียกองค์พุทธได้เลยนะครับแต่ดูเนื้อนี่ นี่แค่ไซส์เกิดครับเห็นไหมครับ เขามีความเก่านะครับ มีความเก่าแล้วก็เก็บไว้พิจารณาอีกองค์หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ดำไม่เกี่ยวนะครับ สภาพดำๆไม่เกี่ยว นะครับพวกนี้มันมีน้ำมันถังอิ้วบางทีการเก็บรักษาทีละแบบนะครับ คนละอย่างคนละลักษณะกันนะครับ การเก็บรักษานะมันก็อาจจะแห้งบ้างหรือว่าดำไปบ้างอะไรเงี้ยนะ วันนี้ก็ยังสภาพที่สวยหน่อยนะครับ นะนี่อย่างนี้ซุ้มถอดนะครับ ถอดมาอาจจะเป็นรุ่นต่อๆมาก็ได้ครับ เราไม่รู้ว่าหลวงปู่ไปนำแม่พิมพ์มาถอดพิมพ์หรือเปล่านะครับนะถือว่าเอาไว้พิจารณาได้งั้นเราจะพลาดพระแท้ครับเพราะมีความเก่าเนี่ยมีลา นะครับมีลามีเนื้อสองชั้นเห็นไหมครับนี่ครับ นี่เราก็ไม่พลาดแล้วนะครับ เราก็เก็บได้นะครับไหนที่มันผิดลักษณะมากๆไม่สวย เราก็ไม่ต้องเก็บนะ ตรงนี้ครับที่ผมไม่เก็บเพราะมันมีตำนานนะครับ แบบนี้มีตำนานนะครับนะ ตรงนี้มีพระธาตุเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นพระธาตุเนี่ยเกิดจากที่คนเก่าคนแก่เขาเล่นเนี่ยครับเป็นบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ พอหลวงวิจารณ์เจรไนยเราก็สามารถเอาไปทำเงินได้นะครับ เม็ดพระธาตุเนี่ยคือส่วนหนึ่งเลยก็เป็นกุวัดบวรนิเวศนะครับลองแจ้งไว้แบบนี้นะครับ ให้ความรู้ไปส่วนหนึ่งนะครับ กุวัดบวรนิเวศใช้แม่พิมพ์พระระฆังเหมือนกัน อยู่พระอยู่ใต้ฐานพระประธานนะครับ ถ้าองค์ความรู้หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้นะครับ แต่ท่านอาจจะไม่รู้เซียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ พระก็สวยนะครับ สภาพดี นะมีพระธาตุก็ได้เล่นครับมีรักน้ำเกี้ยงนะครับ อันนี้พระยอดนิยมนะครับวันนี้เป็นหลักอ่ะให้ดูวันนี้นะครับ พิมพ์เหมือนกันนะครับซุ้มป่าหวายเหมือนกันลักษณะตัวพิมพ์ได้ละนะครับ ตัวพิมพ์พระได้ครับก็ดูมาดูซอกแขนครับอาจจะกว้างมานิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ เก็บได้เดี๋ยวผมจะให้ดูบางอย่างครับนะครับสำหรับตรงนี้ นี่ครับพี่เห็นนี้ไหมครับเส้นๆนี่ครับ อย่างนี้พระองค์นี้ กลายเป็นหินแล้วนะครับอายุได้แล้วครับนะมันเป็นธรรมชาติของเขาครับจะเป็นเส้นไหมเล็กๆนะครับมันเกิดจาก เขาเรียกว่า เกิดเฉพาะ หินปูนเท่านั้นนะครับลักษณะพระสมเด็จกลายเป็นหินปูนละเนื้อก็จะมองดูนะครับบางทีเราเจอพระล้างเราดูไม่ออกนะครับมันดูใหม่ดูสดก็อย่าเพิ่งไปทิ้งเขาถ้าส่องเจอแบบนี้นะครับ นี่ครับ รีบฟ้าไปก่อนได้เลยนะครับมีความเก่าแน่นอนเพราะเกิดจากธรรมชาตินะครับนี่ครับ พวกเส้นไหมต่างๆเนี่ยครับนี่ครับอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกครับนะไม่สามารถทำได้เกิดเฉพาะเท่านั้นนะครับมันต้องมีความเก่าถึงอายุแน่นอนนะครับ150 ปีขึ้นไปนะครับ150 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะเกิดขึ้นได้ กว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยครับวัตถุธรรมชาติเนี่ยกลายเป็นหินได้กลายเป็นหินปูนได้เนี่ยมีการใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับก็ยังเก็บไว้ดูได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานในโบสถ์นะครับซุ้มใหญ่ นะครับ ซุ้มกระชับนะครับแขนลงเนี่ยสวยกำลังสวยครับ องค์เนี้ยที่บอกว่าน่าจะเป็นไปได้ของพระสมเด็จโตก็คือ นะครับถ้าเป็นลักษณะให้ดูตัวพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นลักษณะหูสองข้างนะครับนี่ครับ นะ อย่างนี้ ถือว่าเป็นพระสมเด็จโตสร้างนะครับเป็นพิมพ์พระประธานในโบสถ์ นะครับน่าจะยังไม่คมชัดเพราะเนื้อไม่ได้เซาะร่องพระเดิมๆครับเราต้องเผื่อแม่พิมพ์ไว้บ้างนะครับในส่วนหนึ่งว่าอาจจะเบี้ยวไปหน่อยหรือซุ้มใหญ่ไปหน่อยแต่พอเราล้างแล้วมันตามต้นแบบได้เหมือนกัน นะครับคราบก็มีให้เห็นนะครับคราบแคลไซต์นี่เราไม่รู้คราบอะไรเราก็ต้องมาตรวจทีหลังนะครับใช้วิธีการตรวจแต่จะไม่พลาดนะครับในการเลือกซื้อนะครับว่าเป็นพระแท้หรือไม่พระแท้หนึ่งเลยหลักๆต้องดูเนื้อเป็นหลักนะครับ ขอให้ดูเนื้อเป็นหลักเท่านั้นนะครับ ความเก่าต้องมีครับนะครับ บางคนเล่นเนื้อแบบไหนก็แล้วแต่นะครับมีทั้งเนื้อนิยมเนื้อตุบตับเนื้อกายศาสตร์เนื้อแข็งปูนปูนหินต่างๆนะสมัยก่อนเขาก็เน้นๆหลักๆนะครับนี่ก็มีเม็ดมวลสารเห็นไหมครับ แบบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเป็นแม่พิมพ์ที่สมเด็จโตท่านสร้างเหมือนกันนะครับตามตำนานตามตำราทุกอย่างนะครับ มีหูสองข้างนี้ชัดเจนมากนะครับถ้ามีหูข้างเดียว เราก็วางครับเพราะมีประวัติเหมือนกันประวัติการสร้างเหมือนกันแบบนี้นะครับองค์ตรงนี้นะ ครับเห็นไหมขอบกระจกสี่ด้านเห็นไหมครับเนี่ยเป็นลักษณะในการตัดพิมพ์นะครับตะแคงข้างนิดนึง จับดูครับจับดูสัมผัสดูมีขอบปิ้นด้านหลัง นะครับมันก็ตรงตามลักษณะสี่เหลี่ยมพิมพ์ซักก็ตรงตามลักษณะ ขนาดของพิมพ์ก็ใกล้เคียงนะครับไม่หนีอะไรเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ นะตะแคงข้างดูความหนาความบางก็เท่ากันธรรมชาติมีเยอะ เราดูธรรมชาติเป็นหลักนะสามารถเก็บไว้พิจารณาได้นะครับแล้วเราก็มาตรวจเนื้อทีหลัง EP หน้าเราเจอกันในการตรวจเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะมาตรวจเนื้อให้ดูนะครับว่าแบบไหนที่พอจะเก็บได้นะครับแล้วก็ น่าจะมีราคาในวันข้างหน้านะครับหลายหลายแม่พิมพ์มันก็มีราคาในวันข้างหน้านะ นี่จะเป็นองค์ครูผมนะครับนี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะแขนสวยมากนะครับแขนแบบนี้นี่ถือราคาเป็นหลักล้านครับหลายล้านบาท หลักล้านถึง10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านแล้วแต่เราเลยอย่างนี้นะแบบนี้จะค่อนข้างหายากนี่ครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมดูลำแขนเหมือนกัน นะอย่างนี้ขึ้นเป็นตามแบบตามบล็อกเขาบล็อกเก่าเนาะ ความคมมีครับตะแคงข้างดูได้นะครับความเก่าเป็นหลักเท่านั้นนะครับเนื้อสำคัญที่เนื้อเหมือนกันนะครับเมื่อสมัยก่อนจะมีการหักพระดูตรวจพระดูการหักพระก่อนซื้อนู่นนี่นั่นนะใช้หลักการในการดูเนื้อด้านในว่าเป็นเก๊หรือไม่เก๊องค์นี้ผมจะให้ดูจะจำเนื้อให้ดีนะครับแม่นๆนะครับ ดูเนื้ออย่างนี้นะครับ อย่างนี้เก่าถึงยุคนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นเกล็ดแห้งนะครับเป็นเกล็ดเหมือนหินปูนเลยหินปูนดีๆเลยครับนะมีเนื้อเป็นสองชั้นสีผิวต่างๆเนาะดูค่าสองชั้นเห็นไหมครับ เป็นเกล็ดนะครับอย่างนี้ ถือว่าเก่าลึกนะครับ ก็ฝากเพจพระเครื่องราศึกด้วยครับถ้าชอบอยากดูเนื้อให้ชัดๆหรือมีการตรวจแบบไหนเราจะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านดูทุกครั้งนะครับเราจะมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเนื้อให้ดูใน EP หน้านะครับกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ได้ครับตามสภาพเลยครับนะเราพร้อมรับคอมเมนต์ทุกๆกรณีนะครับ ว่าจะติชมหรือจะว่าเราก็ได้นะครับ อย่างนี้องค์ครูเอื้อครับเห็นซุ้มไหมครับ มีคาบน้ำหมากนะเราเห็นผิวอย่างเงี้ยเราซื้อก่อนได้เลยครับ อย่างอื่นเดี๋ยวไปพิจารณากันอีกรอบหนึ่งนะครับค่อยๆแบ่งแยกพิจารณาจดจำหนึ่งองค์ ที่เราดูเท่านั้นนะครับว่าเข้าตามลักษณะเราหรือไม่3ลักษณะเราก็สามารถเก็บเข้ามาพิจารณาดูแล้วค่อยมาตรวจวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับ การ subscribe ให้เรานะครับ กดกระดิ่งติดตามได้เลยครับนะเรามีดีๆมาบอกท่าน ด้วยความจริงใจทุกๆอย่างนะครับถ่ายทอดให้หมดเปลือกนะครับถ้าติดตามพวกเรานะครับขอบพระคุณครับ